สวัสดีครับขออนุญาตนำสินค้ามาให้ชมนะครับอันนี้จะเป็นสร้อยเขาควายเผือกแกะหน้าช้างนะครับ อะไหล่เป็นอะไหล่สแตนเลสยิงเลเซอร์สีทองนะครับไม่ต้องกลัวขึ้นสนิมนะครับผมสแตนเลสแท้และยิงเลเซอร์สีทองนะครับ อันนี้จะเรียกว่าหน้าเล็กนะครับหน้าเล็กในราคาเส้นละสามร้อยแปดสิบบาท สามร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีลงทะเบียนนะครับ สามร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีลงทะเบียนเขาควายเผือกแท้นะครับส่วนแบบนี้จะเป็นลูกขั้นนะครับ อะไหล่เป็นสแตนเลสแท้นะครับ สร้อยสาลุสามารถปรับความยาวความสั้นได้นะครับยาว ถ้าเส้นนี้สามารถปรับได้ยาวสูงสุดถึงสามสิบสามนิ้วนะครับ อันนี้เป็นสแตนเลสแท้นะครับราคาเส้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีลงทะเบียนนะครับ ส่วนแบบนี้จะเป็นสแตนเลสยิงเลเซอร์สีทองนะครับ ราคาเส้นละสองร้อยสิบบาทส่งฟรีลงทะเบียน หากพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ inbox มาที่ Facebook ของปฐมบทซุ้มพยัคฆ์นะครับครับผมสวัสดีครับ